สวัสดีค่ะ เจอกันกับมิสโมอีกแล้วนะคะเนาะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ให้ช่องโยซุยมิสโมด้วยนะคะ มื้อนี้มิสโมสิพาท่านผู้ชมมา มาเฮ็ดปลาร้าสับค่ะ มาปั่นปลาร้าเนาะค่ะเนาะ มาจ้าปลาร้าของมิสโมตัวสวยๆเลยจ้ะ <coughs> ได้ที่ละจ้าได้ ได้เป็นเวลาจะปีนึงละจ้าอีกอีกเดือนกว่าๆกับปีนึงละจ้านี่กับมันก็กินได้แล้วเนาะจ้าเนาะปลาร้าของมิสโมแล้วมิสโมก็ไปบ้านเพื่อนมาเนาะค่ะเนาะเพื่อนน้องที่ทำงานมาค่ะกะได้หน่อไม้เพิ่นมาเนาะจ้าเนาะมิสโมว่าสิเฮ็ดปลาร้าสับกินกับหน่อไม้จ้า แล้วมิสโมว่าสิปั่นปลาร้าจ้ามื้อนี้ สิเอาปลาร้าไปปั่นเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะมิสโมสิพาไปปั่นปลาร้าเนาะจ้าเนาะอันนี้มื้อนี้มิสโมสิพาเฮ็ดปลาร้าสับเนาะจ้าเนาะเฮ็ดปลาแดกบองเนาะค่ะเนาะอันนี้เป็นปลาปลามาจากของมิสโมเองเนาะจ้าเนาะ ปลาร้ามิสโมทำเองค่ะมาค่ะนี่ก็เป็นเครื่องปั่นของมิสโมจ้า เดี๋ยวมิสโมสิเอาเครื่องปั่นใหญ่ปั่นจ้า <coughs> มาค่ะมาปั่นปลาร้ากับมิสโม มิสโมตั้งกล่องดีๆก่อนนะจ้าเนาะ โอเค มิสโมขออนุญาตใส่ถุงมือเนาะจ้าเนาะ ใส่ถุงมือก่อนค่ะ เพื่อที่สิได้บ่เหม็นเนาะจ้าเนาะ มิสโมสิเอาปลาร้าใส่แล้วนะคะ เอาปลาร้าใส่เครื่องปั่นจ้ะ มิสโมกะสิ ปั่นน้ำเขาออกเนาะจ้าเนาะ พยายามปั่นน้ำเขาออกบ่ให้เขามีน้ำหลายจ้ะ อยากสิสิแบบว่าให้มันแบบมันแข็งๆเลยค่ะ หนึ่งตัว อันนี้ปลาดุกของฝรั่งเศสเนาะจ้าเนาะ ตัวสวยเลยเนาะค่ะเนาะ นี่ก็ปลาดุกค่ะ ปลาดุกเอาปลาดุกมาเฮ็ดตั้งแต่ปีที่แล้วจ้ะ มิสโมสิปั่นน้ำออกให้มันสะเด็ดสะเด็ดเลยเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดปลาร้าสับกินเองจ้ะอันนี้มิสโมสิปั่นเป็นแบบเป็นเนื้อปลาเป็นเนื้อปลาร้าจ้ะเป็นเนื้อปลา ปั่นเพราะเฮาได้เนื้อปลาแล้วมิสโมก็สิเอาใส่ช่องฟิตไว้เนาะค่ะเนาะสิซีนแล้วก็ใส่ช่องฟิตไว้ถ้าเกิดมิสโมอยากกินปลาร้าสับจังซี่มิสโมก็จะเอาออกมาเฮ็ดทีละน้อยจ้ะ เป็นแบบ เป็นการถนอมอาหารพร้อมจ้ะอยู่ต่างประเทศเนาะจ้ะเนาะอยู่ต่างแดน โอเค เดี๋ยวมิสโมสิใส่อีก จุกหนึ่ง เพราะว่าใส่หลายย่าน ย่านเครื่องมันปั่นบ่หมดเนาะจ้ะเนาะ ลองมือก่อนเนาะค่ะเนาะ โอเค กินดีดีค่ะ สามีปึ่งเข้ามา กินอะไรที่รักนะ บ่เป็นหยังจ้าเมียอีสาน โอเคนะคะ มิสโมก็สิใส่ฝาปิดจ้ะ กะจิเสียงดังหน่อยนึงเด้อค่ะเด้อ เครื่องตัดเนื้อเต้นแห้งมากเลยค่ะ เดี๋ยวมีมาเบิ่งก่อนจะเข้า ว่ามันงามบ่ ถ้าเกิดมันบ่ขาดมินโมสิเอากรรไกรมาตัดอีกรอบนึงเนาะจ้ะ เดี๋ยวมินโม พาท่านผู้ชมชมมันก่อนจ้ะ ว่า เนื้อปลาร้าสิละเอียดบ่ หมุนไปสองสามรอบมั้งหั่น โอเค สวยมากเลยจ้า โอเคค่ะ เดี๋ยวมิสโมสิปั่นนะจ้าขออนุญาตปั่นนะค่ะนะ แต่มิสโมก็ได้ปั่นปั่นปลาร้ามาแล้วนะจ้าเนาะเดี๋ยวมิสโมสิเฮ็ดปลาร้าสับเนาะค่ะเนาะ เห็นว่าจ้าเนื้อปลาร้าของมิสโม มิสโมก็สิเฮ็ดปลาร้าสับจ้ะอันนี้มิสโมปลาร้าของมิสโมเฮ็ดเองเนาะจ้าเนาะเพราะว่าเฮาเป็นปลาร้าปั่นเนาะจ้ามันบ่แม่นปลาร้าสับมันก็สิเป็นจังซี่เนาะจ้าเนาะเดี๋ยวมิสโมก็สิปั่นอีกจักน้อยนึงจ้าให้มันละเอียดเนาะจ้าเนาะแล้วมิสโมก็อยากมาตำคล้ายๆกับเป็นแจ่วเนาะจ้าเนาะ โอเคค่ะ ชื่นชอบวิดีโอของมิสโมฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ช่องเยซุยมิสโมด้วยนะคะอันนี้อีกปลาร้าเป็นอีกส่วนหนึ่งจ้ามิสโมก็สิปั่นให้มันเสร็จเนาะจ้าปั่นให้มันแล้วเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะมิสโมต้องขอตัวลาไปก่อนนะเนาะจ้าเนาะมิสโมขอเวลาขอตัวไปปั่นปลาร้าเนาะจ้าเนาะเจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามนะคะ บ๊ายบาย